LONGWELL สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องเชื่อมทูบไฟฟ้า MC-WELD MMA 170-3 ใช้สำหรับเชื่อมวัสดุเหล็ก สแตนเลส การนำไปใช้งานสามารถนำไปใช้งานกับงานโครงสร้างทั่วๆไป งาน DIY มาในส่วนสเปคของตัวเครื่อง เครื่องรุ่นนี้ใช้ไฟ AC 220 โวลต์ สามารถเสียบเข้ากับไฟบ้านทั่วไปได้เลย เครื่องรุ่นนี้สามารถเชื่อมกระแสได้ตั้งแต่ 20 แอมป์จนถึง 170 แอมป์ มาในส่วนฟังก์ชันการทำงาน ปุ่มนี้คือปุ่มปรับกระแส ใช้สำหรับปรับกระแสในการเชื่อม ปุ่มนี้คือปุ่มปรับฟังก์ชัน Hot Start ฟังก์ชัน Hot Start จะมีหน้าที่ในการช่วยทำให้เราจุดอาร์คครั้งแรกได้ง่ายขึ้น ต่อไปเป็นฟังก์ชัน Arc Force ฟังก์ชันนี้จะทำงานขณะที่เราทำการเชื่อม เมื่อเรามีระยะอาร์คที่ต่ำเกินไป ฟังก์ชันนี้จะช่วยเพิ่มกระแสขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้ลวดเชื่อมติดกับชิ้นงาน ต่อไปเป็นข้อต่อหน้าตู้ สีแดงคือข้อต่อหน้าตู้ขั้วบวก สีดำคือข้อต่อหน้าตู้ขั้วลบ จุดนี้คือหน้าจอดิจิตอลแสดงกระแสที่ใช้ในการเชื่อม จุดนี้คือหลอดไฟ power แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง จุดนี้คือหลอดไฟ OC ถ้าไฟดวงนี้แสดงติดขึ้นมา แสดงว่าเครื่องทำงานผิดปกติ หรือเครื่องมีอุณหภูมิที่สูงเกิน มาในส่วนของแถมของเครื่องรุ่นนี้ สายเชื่อมพร้อมคีมจับลวดเชื่อม ยาว 4 เมตร สายกาวพร้อมคีมจับยาว 2 เมตร หน้ากากมือถือ แปรงเคาะสแลก ถุงมือ คู่มือการใช้งาน เครื่องรุ่นนี้มีการรับประกันถึง 2 ปีเต็ม และได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จากกระทรวงพลังงานด้วย มาในส่วนขั้นตอนการต่อสายหน้าเครื่อง เราควรปิดเครื่องเชื่อมทุกครั้งก่อนที่ทำการต่อสาย โดยเราสามารถต่อได้ทั้งสองแบบ แบบแรกคือต่อสายเชื่อมไปที่ขั้วบวก สายกาวต่อไปที่ขั้วลบ เหมาะสำหรับชิ้นงานบาง ไม่ต้องการความซึมลึกสูง แบบที่ 2 คือต่อสายกาวไปที่ขั้วบวก สายเชื่อมไปที่ขั้วลบ เหมาะสำหรับชิ้นงานหนาและอัตราการซึมลึกสูง โดยในที่นี้ผมขอต่อสายเชื่อมไปที่ขั้วบวก สายกาวไปที่ขั้วลบ โดยการหมุนเข้าไปให้แน่นพอตึงมือ เมื่อต่อเสร็จแล้วให้เรานำคีมจับสายกาวหนีบเข้ากับชิ้นงานที่เราต้องการเชื่อม จากนั้นให้นำคีมจับลวดเชื่อมหนีบลวดเชื่อมเพื่อที่จะทำการเชื่อม
LONGWELL คุณภาพทนทานบริการสุดยอด พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง